ไปคุยกับป้าวาสนาจากนครนายกนะคะ ป้าวาสนาสวัสดีค่ะ
สวัสดีลูกป้าคอยนานโอ้ยดีใจมากลูก
จ้า
อืม
คุณป้าขา
จ้าจ้า
คุณป้าถามเรื่องอะไรคะวันนี้เรื่องของที่ดินเหรอคะ
จ้าป้าป้าออกรังวัดมาตั้งพศห้าแปดแฟนโดนรถชนตาย แล้วป่านนี้ป้ายังไม่ได้โฉนดเลย
รังวัดที่ปีห้าแปด
ไปขอออกรังวัดเสียเงินเสียทองไปแล้วใช่ไหม
อ่า จ้าจ้าเสียแล้วจ้า
แล้วยังไม่ได้โฉนด
เขาให้ จ้าก็ให้ชื่อมาให้นามสกุลมาให้เบอร์โทรแล้วป้าก็ไปสี่ห้าเที่ยวป้าก็เขาก็บอกยังไม่ถึงคิวยังไม่ถึงคิว
เดี๋ยวนะเดี๋ยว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  เอ่อป้าไปทำการรังเขามารังวัดให้แล้วหรือเปล่า
รังวัดแล้วเสียเงินแล้วหมดแล้ว
เสียเงินแล้วแล้วรอกันมาตั้งแต่ปีห้าแปดสำนักงานที่ดินน่ะสำนักงานที่ดินจังหวัดไหน
จ้า จ้า นครนายกจ้า
อำเภอ
อำเภอปากพีแปลงหนึ่งไอ้สองแปลงแล้วก็อำเภอ ศรีจุฬาอำเภอเมืองแปลงหนึ่ง
ไปยื่นไปยื่นขอไปไปยื่นรังวัดที่อำเภออะไร
สามแปลง อำเภอเมืองอำเภอใหญ่เลยลูก
ไปสำนักงานที่ดินอำเภอนะต่อสำนักงานที่ไอ้ไอ้ไอ้ทีมงานต่อสำนักงานที่ดินอำเภอมามาช่วยตอบเรื่องนี้หน่อยครับว่ามัน
นครนายกจ้าจังหวัดนครนายกจ้ะ
ค่ะ
ติดขัดตรงไหนทำไมถึง
อืม หลายปีแล้วหกปีแล้วเนี่ย
ตั้งแต่ปีห้าแปดมันติดขัดอะไรแล้ว
ป้า แล้วป้าก็เป็นมะเร็งป้าก็กลัวเดี๋ยวลูกลำบาก
อืมอยากรู้จังเลยอยากรู้จังเลยคืออย่างนี้ป้า
อืมใช่ค่ะ
ที่ดินของป้าเนี่ยแล้วป้าไปถามเขานี่เขาตอบว่าไง
เขาบอกเดี๋ยวรอก่อนแล้วป้าพูดตรงๆนะป้าให้เขาไปแล้วสี่พันเขาบอกโอ้ยอย่างเงี้ยไวแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ไหวแล้วเนี่ยป้าก็ไปให้ยืนอีกให้หมื่นนึงเนี่ย
อืม โอ้ ย
ป้าก็ยังไม่ได้อีกอ่ะ
ให้ค่าเอ็มร้อยไปแล้วพี่หนอม
อืม ไปตามแล้ว
อืม
จ้าจ้างคนไปตามด้วยป้าไม่มีมือมีเท้าลูกเอ้ยลูกก็ไม่อยู่
ป้าไปตามครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ป้าไปตามครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
เนี่ยเมื่อสี่ห้าวันที่แล้วเนี่ย
ไปพบใครอะครับป้า
ก็คุณชวลิตคุณชลิต วิเศษศรี
ป้ามีเบอร์โทรไหมเบอร์โทร
เบอร์โทรเขาศูนย์เก้าสอง
ครับ
แล้วก็สองศูนย์
ครับ
แล้วก็หนึ่งหกหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เก้าเก้าลูก
อ่าอ้าวทีมงานต่อเลยครับหัวหน้าชวลิตนะศูนย์เก้าสองสองศูนย์หนึ่งหกหนึ่งเก้าห้า
อืม
ใช่ป่ะ
จ้า
ศูนย์เก้าสองสองศูนย์หนึ่งหกหนึ่งเก้าเก้าค่ะ
หกหนึ่งเก้าเก้าโอเคหกหนึ่งเก้าเก้า
จ้า จ้า
สองศูนย์หนึ่ง
นะทีมงานต่อเลยทีมงานต่อเลย
หกหนึ่งเก้าเก้า
ทีมงานต่อเลย
ค่ะ มีส่งเข้าไปในกลุ่มแล้วนะคะ
เพราะว่าป้ามีเบอร์อยู่แล้วป้าก็คุยกับท่านตลอดใช่มาใช่ไหม
ค่ะ
พอไปเขาไม่ยอมรับปกติเขาให้มาแล้วเขาไม่ยอมรับแต่ป้าก็ไปเจอเขาตลอด
อื
ค่ะ
ปีนึงก็ไปครั้งสองครั้งตลอดแล้วป้าก็ไปลำบากลูกแล้วป้าก็เป็นอย่างเงี้ย
ม
อืม เข้าใจเลยค่ะคุณป้า คุณป้าก็ป่วยด้วยเนาะ
อืมเดี๋ยวทีมทีมงานต่ออยู่นะทีมงานต่อนะต่ออยู่นั้นใช่ไหม
อืมค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
เออ
จะได้คุยเนาะว่าติดขัดตรงไหน นี่ก็ผ่านมาหกปีแล้วเนาะป้าเนาะจ่ายเงินอะไรรังวัดเรียบร้อย
อืม
รถชนตายตั้งแต่วันที่ห้าห้าแปด
แล้ว
ตรงๆนะ
นั่น
ตรงๆนะป้าบอกว่างวดแรกเนี่ยพอเห็นว่ารอนานก็เลยให้เขาไปสี่พันก่อน
จ้า
แล้วก็เราเอออย่างนี้น่าจะเร็วขึ้นหลังจากนั้นก็ไม่ได้อีก
แล้ว จ้างคนเป็น
จ่ายไปอีกหมื่นนึง
จ้างคนไปเดินเรื่องจะให้อีกหมื่นจะให้อีกหมื่นเนี่ยถ้าเสร็จจะให้อีกหมื่นนึงเนี่ยเขาก็ยังไม่เฉยอยู่เนี่ย
ป้า ป้าให้เองหรือไปให้คนอื่นเขาไปให้
อีก็อีแล้วไปกับลูกเอาไปให้แล้วอีหนหลังนี่จ้างคนเข้าไปทำเรื่องให้ว่าไอ้คนทำเรื่องนะให้ห้าพันแต่ให้ไปบอกก็คนชาวลิตเนี่ยบอกว่าจะเสร็จเรื่องป้าให้อีกหมื่นนึงขอให้เสร็จป้าอยากจะทำให้เสร็จ
อื ม
ไอ้คนไปรับทำมาไปจ่ายตังค์เขาหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่เป็นไรป้าไม่
อืม
ยัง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 ตังอยู่ก็ป้าอยู่ถ้าถ้าถ้าโฉนดเสร็จแล้วเขาจะโทรมาเขาก็จะเอาตังค์ลูก
ต้องพูดตรงนี้นะอ่า เออ
แต่นี้ยังไม่เสร็จป้าก็เลยดูที่หนูเนี่ย
ค่ะทีมงานบอกว่าไม่รับสายพี่หนอม อืม
อืม
ป้าไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
ถ้าถ้าโทรไปตรงที่ที่ดินเลยได้ไหมคะ
ป้าตอนนี้ก็ป่วยใช่ไหม
อืม
จ้าเป็นโรคมะเร็งแล้วก็ความดัน
อำเภอเมืองใช่ไหมคะ ที่ดินอำเภอเมืองนครนายก
ดีๆก็วูบ
ไปรังวัดมา ตั้งหลายปีแล้วที่ดินกี่ไร่อะของป้าเนี่ยครับ
อืม
อีกแปลงหนึ่งยี่สิบสามไร่ อีกแปลงหนึ่ง
ครับ
ยี่สิบไร่อีกแปลงสิบสามไร่
เอาเอกสารอะไรไปออกล่ะครับป้า
เอานสสามไปลูก
นสสามกใช่ไหม ครุฑเขียวไปครุฑเขียวไปใช่ไหม
จ้า จ้าทำเสร็จหมดแล้วละเหลือต่อโฉนดอย่างเดียวอะลูก
เอาครุฑเขียว เอาครุฑเขียวไปเป็นครุฑแดง ตั้งแต่ปีห้าแปดมาหกสี่แล้ว
จ้า อ่า
อืม
ก็เขาบอกรอโฉนดอย่างเดียวเขามารังงรังวัดให้หมดแล้วลูก
เออไม่รู้
แล้วก็เปลี่ยนจากชื่อแฟนน่ะมาเป็นชื่อ
ไม่รู้ป้าไปเอาไม่ไม่รู้ป้าไปเอาเบอร์ใครมาเนี่ยโทรไม่ติด
อืมเขาไม่รับสายค่ะ
อืมไม่รับ
ก็เนี่ยเขาให้
ป้า
สายโทรไม่ติด
มานะลูกเขาให้มาป้าก็ไม่รู้จะบอกว่าไงลูก
เออ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานต่อไปที่สำนักงานที่ดินนะ ต่อสำนักงานที่ดินจังหวัด
จ้า
เนี่ยค่ะ พี่หนอมมีเบอร์
นครนายกเลยนะ
ศูนย์สามเจ็ดค่ะ
จ้า
สามหนึ่งหนึ่ง
อืมทีมงานต่อเลยต่อเลยวันนี้ต่อต่อถึงเที่ยงนั่นแหละวันนี้นะวันนี้ไม่หมดเวลาให้เวลาต่อนานๆเลยเดี๋ยว
เดี๋ยว อืม
เอาว่าป้าเดี๋ยว
ป้าคุณครับ แล้วนะป้าขอบคุณมากเลยลูกเอ้ย
ครับครับ อืม เดี๋ยวป้าเดี๋ยวตามให้ตามให้นะป้านะเหตุผล
ค่ะ
จ้าป้าขอบคุณมากลูก
เงื่อนไขยังไง ก็นี่ไงครับผมถึงเรียนคุณผู้ชมมาโดยตลอดนะครับ คือเราก็ไม่อยากจะไป อะไรยังไงกับเจ้าหน้าที่ของ
ใช่ใช่ใช่ป้า
รัฐก็มากนักอะนะ
บอกว่าคอยหน่อยป้าป้า
ป้าป้า ป้าป้าครับ
จ้า จ๋า
ป้าไม่ต้องป้าไม่ต้องไปเอาเงินไปให้ใครไปทำอะไรอีกป้าไม่ต้องนะป้านะหยุดตรงนั้นไว้ก่อน
อืม ค่ะ
จ้า
นะอย่าหยุดตรงนั้นนะครับผม
จ้า จ้า
ไม่รู้ว่าป้าไปให้เจ้าหน้าที่จริงไม่จริงแต่ว่าให้คนไปทำแทนแล้วไปจ่ายป้าอย่าทำนะอย่าทำนะทั้งตัวเองและก็อย่าให้ใครไปทำแบบนั้นนะ
จ้าจ้า จ้า จ้าจ้าจ้า
เจ้าหน้าที่ก็ต้องมีความสัตย์ซื่อสัตย์จริตปฏิบัติตามหน้าที่เขาไม่ปฏิบัติตามหน้าที่นี่เขาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบเนี่ยนะครับมันผิดกฎหมาย
ค่ะ อืม
เดี๋ยวเราให้ไปเราก็จะไม่ถูกกฎหมายด้วยนะป้านะ
จ้าจ้า จ้าป้าก็กลัวกลัวติดคุกแต่ป้าอยากได้ลูกเอ้ย
อืม เออ เอาเถอะมันถ้าของป้าเนี่ยไม่มีปัญหาของที่ดินเนี่ยไปติดเขาติดอะไรบ้างไหมที่ดินป้าน่ะ
ไม่ติดอะไรลูก
อืมค่ะ
อืม ถ้าไม่ติดไม่มีปัญหามันก็ไม่น่าจะมีเหตุผลที่ว่าจะทำให้ออกไม่ได้
ใช่ค่ะ
ป้าครับเอ่อ
จ้า เนี่ยที่บ้านนี่เลยเนี่ยเนี่ยที่ที่บ้านเลยเนี่ยลูก ของปักพีที่บ้านเลยแ
อืม
อืม
ต่อียี่สามไร่อะของเมือง
ค่ะ
ครับ ผม
อืมทีมงานพยายาม
เอ่อ
แต่ยี่
ประสาน
เบอร์
สาม
พยายาม
สำนักงานที่ดิน
ไร่มันไม่มี
ติดต่อ
ก็ไม่ว่างเลย
ทางออกแต่ป้าขายไปแล้วนะลูกนะ
อืม
แล้วก็เขาก็บอกว่าไอ้แปลงขายนี่ไม่มีปัญหาเดี๋ยวหักโอนเป็นชื่อคนซื้อเลย
อืม
แต่อีกสองแปลงเนี่ยทำไมมันยังไม่ได้สักทีนึงอะ
ป้าจะเอาไปขายเหรอครับป้า
มันไม่มีทางออกลูกเขาบีบป้า
อ
อืม
ื
ป้าถึงตอมใจนี่ไงนะมรดกของเขา
ม
อืม
อะลูก
ป้า ก็ถ้าไอ้โฉนดก็ยังไม่ได้แล้วก็ที่ก็ไม่มีทางออกอีกอย่างนั้นเหรอ
จ้า จ้า
ก็ถ้าไม่มีทางออกก็เราก็ฟ้องฟ้องทางออกได้ครับป้าคือทุกอย่างมันแก้ไขได้หมดป้าอย่าไปเครียดถึงขนาดว่าอย่างโน้นอย่างนี้นี่ป้าฟังผมนะป้าวาสนา
จ้าจ้า
ป้าชื่อวาสนาก็ชื่อดีอยู่แล้วที่ดินก็มี
จ้า
ค่ะ
ตั้งหลายไร่นะครับทีนี้ตอนนี้ป้าเนี่ยเป็นป่วยโรคมะเร็งโรคมะเร็งเนี่ยความเครียดความเครียดเนี่ยความเครียดเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายหลั่งกรด
ป้าลูก จ้า
และมะเร็งจะเติบโตได้ดีในสภาวะที่เป็นกรดเพราะฉะนั้นป้าต้องยิ้มหัวเราะให้ได้
ต้องร่าเริงไว้นะ
อย่าไปทุกข์อย่าไปเครียดของนอกกายป้าวาสนาอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ปีกายป้าก็ทอดกฐินเป็นสี่ห้าแสน
ป้าอายุเท่าไหร่ตอนนี้ป้าป้าครับ
จ้า หกสิบหกหกสิบหก
หกสิบหกปีแล้วนะอ๋อป้ามีลูกกี่คนน่ะ
หกสิบหกแล้วอืม
สามคนลูก
อืม
อืมเบอร์โทรป้าเบอร์อะไรเบอร์
ศูนย์แปดหนึ่งลูก
ครับ
เก้าเก้าหก
ครับ
ศูนย์หกเจ็ดหก
ศูนย์หกเจ็ดหกนะเออเอาเจ้าพนักงานที่ดินฟังอยู่ช่วยป้าด้วยนะ
ค่ะ
ช่วยป้าด้วย
ป้าวาสนานะคะ
อืมเดี๋ยวผมตามให้ได้เรื่องแหละป้านะป้าป้าเอาละมาเจอกันแล้วก็ทำให้ได้รู้ว่าผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมมันช้าทำไมมันติดขัดอะไรอยู่ตรงไหนนะ
อืม ใช่ค่ะ ไปถามก็บอกว่ารอก่อนรอก่อน
แต่ป้าอย่าทุกข์นะผมบอกป้าก่อนนะป้าอย่าทุกข์มาก
ป้าทุกข์มาก ป้าทุกข์มาก
เอาเด้อ
ป้าลูก ป้าซึมเศร้าแต่ป้าไม่รู้จะทำไง
ป้าป้าแบ่งทุกข์มาให้ผมครึ่งหนึ่งป้าเอาไปครึ่งหนึ่งผมแบ่งมาให้ป้าครึ่งหนึ่งนะเพราะงั้นอย่าทุกข์เท่าเดิมอ่ะ
อืม
ลูกป้าขอบใจมาก
ตอนนี้เรารับทุกข์ของป้ามาแล้วนะอืม
อืมเดี๋ยวตามให้ตามให้ถ้ามันไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยมันยังไงมันก็ต้องได้โฉนดอยู่แล้วป้าพอได้เสร็จแล้วปั๊บเดี๋ยวถ้าที่ไม่มีทางออกเดี๋ยวก็ฟ้องหาทางออกเดี๋ยวให้อัยการเขาช่วยอีกไม่ต้องห่วงหรอกครับป้าครับ
ค่ะ แก้ไปทีละอย่างนะป้านะ
ไปทีละไปทีละอย่างทีละอย่าง
อืม
ตอนนี้สิ่งที่ป้าควรทำคือรักษาตัวรักษาสุขภาพอย่าให้เครียด
ค่ะ
นะ
ถ้าอยู่ดีๆมันก็โอ้โหบางทีก็ไม่รู้ตัวเลย
ส่งกำลังใจให้คุณป้านะ อืม
อืม
เนี่ยคุณผู้ชมในรายการก็ส่งกำลังใจให้คุณป้าด้วยนะคะ ใน Facebook Live บอกว่าเป็นกำลังใจให้คุณป้านะคะ อืม
เดี๋ยวตามให้เดี๋ยวตามให้นะครับป้า
นะคะ ป้าวาสนา
ขอบใจมากเลยนะจ๊ะ
ครับ ครับป้าครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีลูกสวัสดีลูก